สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม rov อีกแล้ว ก็
Okay.
ว่างพอดีผมก็เลยมาอัดคลิป เดี๋ยวว่าจะลงเลย ก็วันนี้ก็มีหลายวันแล้วล่ะ มาในวันที่ 13อ่ะ วันนี้จะ29แล้ว ก็นานหน่อยนะ ผมก็เพิ่งลง ก็เพิ่งว่าง ขอโทษจริงๆครับ ขอโทษทุกคนจริงๆ ที่ดูและติดตามผม
Okay.
วันนี้ก็มาดูดีกว่าว่าอันนี้ตะคมมาที่เราได้มาสวยไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า นี่แต่ผมยังไม่สวมนะ ยังสวย สวยจริงๆนะดูเลย นี่สวมเลยนี่เป็นไงเรียวมะ นี่ก็มีไม่ค่อยเยอะนะเรียวมะเนี่ย สวยเลย มาดูว่ามีกิจกรรมอะไร นี้โอ้พเนจรอีกแล้วโอเคนี่ก็คุ้มนะถ้าใครอยากได้นี่กรอบโปรไฟล์วิบวิบวิบวับเหรอ ในราคาเพียง9 บาทก็สวยนะผมว่าก็สวยนะเนี่ยอันสี่บนนี่สวยนะไปดูเรื่อยๆป่ะนี่โอ้ดูดิผมไม่ค่อยได้เล่นดูดินะผมบอกแล้วผมไม่ค่อยได้เล่นคือแบบเราทำงานมันง่วงอะแล้วก็ไม่ได้ดูต่อเลยอุ้ยได้อะไรอ่ะอ๋อลงทะเบียนหรอกลงทะเบียนปะโอเคภารกิจอ๋อเล่นไปเรื่อยภารกิจชั่วโมงเก็บแต้มเดียวเก็บแก้แต้มทีมอ๋อก็น่าสนใจนะ
Wow.
มันจะได้ตัวปลดล็อกตัวใครมาเล่นได้กิจกรรมมาดูกิจกรรมนะให้มาดูกติกาดีกว่าแข่งทั่วไปสี่รอบเก็บแต้มเดียวอ๋อแข่งเป็นทีมแข่งไปเรื่อยจนกว่าแพ้ชนะใครสนใจก็มาดูกฎกติกากันได้ผมก็ไม่รู้มากดูของรางวัลนี่ว่ารอบเก็บคะแนนเดี่ยวได้สองอย่างรอบเก็บคะแนนทีมเพย์ออฟป่ะเพย์ออฟป่ะรอบเพย์ออฟรอบออนไลน์ใช่ป่ะผมอ่านถูกป่ะ
Okay.
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนี่รางวัลที่ยังไม่ได้รับตาอัญเชิญฮีโร่ฟรีกรอบรูปโปรไฟล์โอ้โหใครอยากแต่มันเล่นก็เล่นได้นะเดี๋ยวมาดูเสียเวลาไปเยอะละก็เรามาดูต่อมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวค่อยมาเปิดมานี่อย่างสวย โอ้สวยอ่ะ
Wow.
รสชาติ ไม่ค่อยมีอะไร ในจอนี่ เนี่ยคุ้มเนี่ยผมมีตัวแล้ว อันเนี้ยน่าจะคุ้มซื้อไป นี่ไง99 บาท เปิดเพื่อรับบอกไปว่าเปิดเพื่อรับ สวยนะ ใครสนใจซื้อได้เลยเนี่ย99 บาทเอง อันนี้ได้อยู่
Okay.
เพื่อรับโอเค99 บาทมี2อันนะ ก็ซื้อได้นะสนใจ นี่อันนี้แพ็คกินสุดเท่
Wow.
ซื้อ1แถม1คุ้มถ้าซื้อได้นี่1 บาทตัวอะไรบ้างนะ โอ้สวยมากเลย ของเยอะนะ กินวาร์ป200 บาท อันนี้60 บาทโอ้โห สวยไม่ได้สวยมากเลยอ่ะ โอ้ นี่ เลือกเหรอโอ้สวยนะนี่ผมสนใจตัวนี้ สนใจก็ไม่รู้อ่ะ3 ชิ้นเหรอ เปิดเพื่อรับ1 สกินถาวร
Wow.
อุ้ย สวยทั้งนั้นเลยคุ้มมะเนี่ย300เอง ผมไม่เติมละ <laughs> มันไม่ใช่ดวงไอดีมันไม่ใช่ โอ้12 ราศี ได้เนี่ยใครสนใจนี่ผมมี4 ตัวแล้ว12 ราศี ไม่ค่อยมีอะไรมาก นี่คนพบโอ้โห กินรวมมิตร นี่10 กล่อง นี่20นี่30 กล่อง รุ่นไปยาวๆ จะเอาไปแลก
Okay.
น่าสนใจอยู่นะ ไม่มีละน่าจะหมดอุ้ยน่าจะหมดแล้วล่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้ก็ มีแค่นี้แหละ <laughs> ไม่รู้จะมีแค่ไหนแล้ว บ๊ายบาย